จ้าเอ๋ตัวเองไอ้เหี้ยไม่ช็อตเมื่อกี้ มันต้องขึ้นไอ้นี่เว้ย เธอโผล่มาจากไหนฉันก็มี <laughs>
เอาคอนเทนต์เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วถ่าย TikTok อ่ะกูบอกเลยสามสี่เมื่อกี้นี่คือคอนเทนต์เลย
ผมว่าได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ
มันโผล่มาจากไหนจริง
ไอ้เหี้ยกูงงเลยสัตว์คุณป้าชอบสวัสดีครับ
นี่
พี่ต้องชั้นล่างฮะ ไม่มีคนวะ
มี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 คนวัดผม
ใต้บ้านมึงเหรอ
แล้วฉันบนไม่มีปืนใช่
ไหนปืนอะ
ไม่มีปืนว่ะ
ได้ยูซี่ได้ยูซี่มึงไปหาชั้นสองดิไปไปชิดบ้านก่อน เอาละ
เฮ้ย
น่าจะไอ้นี่วะ ฝั่งโบเอ้ยฝั่งโกดังน่าจะมีนะ
ใช่ใช่ผมว่าข้างบน
มีมีมีบ้านนี้โดดลง เจ็บละ เยอะ ไม่กล้าพีกแล้ว เฮ้ยสองตัวโกดังขวาก็มี ฝั่งนู้นก็มีเอาไปนะกระสุนพี่มีสิบห้านัดไอ้เหี้ยนึง
เดี๋ยวพีจีเดิน
ต้องฟาร์มก่อนเหรอ
ผมเดินหาเพื่อเปิดล็อกได้
อยู่ซ้ายตัวขวาตัวมีสองตัวนะไม่ได้ตัวเดียวนะ กระสุนเขียวเหลือปะวะบ้านกลางมึงอะ
ตัว ผมผมมีแบงค์ผมมีแบงค์
เอาไปเดี๋ยว ไป เดินขวา เฮ้ยลงขวานี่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  ล้มตัวนี้ล้มโอ้ยพี่กูยิงได้ไงวะไอ้สัส
เอาไป ดูเพื่อนบ้าง
เฮ้ยล้ากูแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหมีฟัง ยิงผมวะ
เฮ้ยหน้าพี่ ลองลอง บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ลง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 ระวังนะ
นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ของคน
เฮ้ยบนหัวพี่ อีกตัวนึง เฮ้ยเออเออเจอนะ
เอาน้องพี่
พี่วิ่งสายละ
อุ้ยนี่ก็ยิงฟรีแล้วเกิน
เออพี่วิ่งสายละพี่วิ่ง
ความยากนะ
พับยาวเลย
เหลืออีกสองอ่ะผมว่าก็เหลือตัวท้าย กำลังวิ่งตาม
หมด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 
ไป โอ้ตัวขอฟรีนี่นะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ฮัลโหล
โหลพี่
ว่าไงน้อง
เข้ามาเฉยไม่ไร
มาเดินมาแล้วพี่
อ่าโอเค มิดยูนะจ๊ะ
ผมไม่กล้าเล่นหรอกผมโดนด่า
ใครด่ามึง
เดี๋ยวผมโดน เดี๋ยวผมโดนด่าอ๋อไอมิวเล่นโง่จังวะ
<laughs> เฮ้ยไม่ดีไหวไว้กลับไปบอกว่าน้อง โหมุมโคตรเฮี้ยเลยไอ้สัตว์กูสมองให้ เล่นหน่อยมิว
เอาเลยพี่
หมดละ
พี่พี่อยู่ถึงกี่โมงอะผม
ตีสี่
ต้องต้องถึง อุ้ยได้ได้ผมเพิ่งอาบนะเดี๋ยวผมต้องอาบน้ำซ้อมเพลงนะ เพราะพรุ่งนี้เล่นเพลงไอ้นี่ไง
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เล่นเพลงที่ไม่เคยเล่น
โอเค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 
ใช่ เลยต้องซ้อมกัน
เอาไว้เอาสิ่งเขียวเลยปะ
ถ้าพี่นอนแล้ว พี่ทักมาแล้วกัน
ถ้าพี่นอนแล้วพี่ทักมา
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอะไรพี่เดี๋ยวถ้าพี่ยังอยู่เดี๋ยวผมก็เข้ามาถ้าผมมาเล่นอะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
มีสูนเขียวเหลือป่ะไว้โอเคน้อง
มีมีพี่
ไป เอาขวามาเลยน้อง ให้มันมาเดินมาเช้าแล้วไว้เดี๋ยวเราไปรอตรงบ้านสามชั้นไว้ เกาหลีเหรอสนุกดีคุณปาชอ สนุกดีสนุกดี ทำงานแต่ก็เหนื่อยนะยอมรับเลย ได้เรื่องได้เรื่องทีมนี้ได้เรื่อง แต่ก็เป็นแบบ
แต่ล่าสุดมันชิดบ้านอัวนะพี่
โอเคโอเค เนี่ยเรารอแถวๆนี้น้องต้องรีบ ชิวๆไปเราไอ้เหี้ยให้มันมาช้าเราเว้ย เอ้า ไหว
ว่าไงพี่
ไม่ทำงานนะ
พี่ลั่นเหรอ <laughs>
<laughs> ไม่ทำงานนะน้อง
โยนมาให้ผมนะ
<laughs> เฮ้ยหลังคาบ้านนี้ไอ้เหี้ยเจอ อู้เหวอไอ้สัตว์
เฮ้ย
ซ้ำเขาหัวไปแล้วโมหลุดโมหลุดด้วย
มุมผมซ้ำไม่ได้พี่ไม่เห็น
วิ่งซ้ายแม่งเลยไว้
ผมเป็นผู้ตามที่ดี
เฮ้ยวิ่งมาเราเทียมนี้เราเทียมนี้จะมาชุบมัน
ใช่ไหม
มันขึ้นดาดฟ้าป่ะเอ้ยได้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 ตาย อยู่ดาวเทียมตรงติ๊กพี่เลยปะเมื่อกี้มันโผล่มา
ใช่ไหม
กูเปลี่ยนปืนเอานี่นี่ข้างบนข้างบนข้างบนชิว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  อุ้ยเจ็บสัตว์ไอ้เหี้ย ฝั่งตรงข้ามมีด้วย นี่กระสุนกูหมดเว้ยไม่หมดคือน็อกเลยเมื่อกี้ เหี้ยกระสุนกู หมดแล้วหมดอีกไอ้เหี้ย
สามสิบนัดท้ายแล้ว
เออ อุ้ยเหี้ยทนายฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามยิงมา
วิ ดูจังวะ
ปิดประตูก่อน ฮึบ โดดหน้าต่างเอ้ยนี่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 ตีกูตีกู ผมเจ็บมากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันติ่มตุ้ยอย่างไว้ซ่า ไม่กล้าเล่นกับพวกกูเลยแม่ง
เหมือนตุ้ยจริงตัวนะ
เออ เหี้ยแล้วเราวิ่งขึ้นไปแล้วเราจะบ้ากันไปไว้ไว้ โอเค
โอ้โหอะไรวะเนี่ย อย่างยิงโดนยังไว้ตัวคานอะ เกาะแตกอะ
กูขึ้นไปแล้วไว้
พี่
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ แต่กูขึ้นไปแล้วอ่ะกูว่ามันมันมันถอยไปตรงฝั่งบ้านสามชั้นนะไว้
ว่าจะลงมาล่างไปหาเกาะก่อนนะ
เออเอาเลยกูหาเฮียเนี่ย
เอ้ยอีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อน ด้านหลังเดิมเลยพี่ที่พี่ยิงน็อกกันแล้วไหลตายเดินตัวนึง
เออ สวยตัวตรงพี่หายไว้เฮีย โคตรน่ากลัวเลยเรื่องนี้ เฮ้ยกูเจอละ กูได้ฟรีกูได้ฟรีอยู่เนินหน้ากูไว้
พี่
เรียบร้อย
ผมต้องดูแลตัวเอง พี่
เล่นสงครามปราสาทละกูเลยไอ้สัตว์
กระสุนยิ่งน้อยอยู่ปืนลั่น
เฮ้ยไม่อยากเปลี่ยนปืนเลยป่ะอ๋อเปลี่ยนก็เปลี่ยนวะเปลี่ยนกัน อยู่ไหนอีกวะไว้ ฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่งแล้วก็ไง
บ้านเนี่ยเนี่ยผมติ๊กฮะเนี่ยตรงติ๊กเนี่ย
ไอ้ตัวสไนอยู่ไหน
ตัวทนายไม่เจอ
เฮ้ยนี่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  วิ่งถอยไปบ้านนี้ตัวนึงสองตัวสองตัวสองตัวครบแล้วครบแล้วครบแล้วอยู่บ้านเหลืองตัวนึงแล้วก็บ้านเหลืองเอ้ยบ้านขาวนี้ครบแล้วสองตัว
ตัวสไนน้องพี่
อันนี้คือ บ้านเหลืองน็อกใช่ปะ
สไนสไนใช่ใช่บ้านเหลือง
อ่าโอเคงั้นเหลือบ้านไกลติ๊กส้มพี่
เจ็ดนัดหวังผล
กระเป๋าส้มๆ กูวิ่งออกขวามาเรื่อยๆ เนี่ยบ้านนี้เลยล่าสุดอะหลังนี้เลย ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เสียงเงียบแล้วด้วย
เฮ้ยนี่นี่หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ จะน็อกขายไปเดียวเลย ปั๊มยานะไว้พี่เจ็บว่ะ อ่าโอเคมึงเดินนะ กูลำเจ็ดวิ สามวิสอง
โดนไปหนึ่งพี่
หนึ่ง สวยน้องจบไอ้เหี้ย
ตายตายตาย จบนะตีนี้
<sighs>
ไม่ข้องใจนะ
สัตว์เชิงหนาเหลือเกินไอ้เหี้ย
รอรอตอดอยู่นั่น
เออไอ้เหี้ยเล่นแม่งไม่ซึ่งหน้าไอ้สัตว์เดินวนไปวนมาไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูเดินใส่แม่งเลยจบจบไปไอ้เหี้ยอนาคินสกายวอล์กเกอร์คืออะไรวะ
โอ้แล้วมันเก็บแบนเดจสามสิบอ่ะ
อืม
เก็บไว้พันมัมมี่ได้เลยนะ
อืม
เฮ้ยรถมาว่ะ
เออได้ยินละ น่าจะผ่านนะไว้เออผ่านไป เฮ้ยผ่านมึงแล้วเหรอไว้ยิงฟรีเปล่า
ใช่ใช่ โอ้ผมยังไม่เห็นว่ะแต่เสียงโคตรใกล้เลยตอนนี้
เออขับผ่านมึงอะ
โอ้ขับขึ้นไปแล้วเสียดายว่ะ
เออ
เดี๋ยวปล่อยไปกัน อนุโลมให้
<laughs> กูบอกเลยแม่งช็อก สัตว์ตัวพวกกูเดินวนแล้ววนอีกไอ้เหี้ย วนใส่พวกกูนักเจอพวกกูวนบ้างเออดิเหี้ย
มิวเหวอมิวเหวอ
เออ
ไอตัวไอตัวข้างบนอ่ะไอดากูนอฟที่มันยิงตอนแรกโอ้โห
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเออยิงแล้วมันก็หลบแบบแต่มันหลบแล้วหายเลยไงกูก็เดินวนมาหลังแม่งอีกทีนึง
อย่างเชิงเลย เออยิงแล้วหายเลย
ไอสัตว์แม่งสะดุ้งเลยเหี้ยตากูยิงแม่งตัวโดดเลย ไม่ไหวแล้วอ้อมนักไอ้เหี้ยกูก็อ้อมบ้างไอ้สัตว์
<laughs>
กูก็กูกะปล่อยตัวเองตายแล้วถ้ามันงูฉกกูกูไม่สนแล้วกูเดินใส่แม่งไอ้เหี้ย ศพไอ้ห่านี่ไปไหนวะเนี่ย
น่าจะเหลือสองเลยบ้าน ไม่เหลือสาม
อืมอันนึงนะศพไอ้เหี้ยนี่ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ตัวตัวไหนพี่
เนี่ยตัวลงเนี่ยกำแพงเนี่ยหาย มีกระสุนเขียวเหลือปะวะศพไหนนะ
ผมผมผมมีนะ ผมมีแบ่งพี่ได้เลย
เออศูนย์นัดอะไอ้เหี้ยนั่นนะในตัวกู
ผมทิ้งไว้ไหนวะผมหาไป
แต่แป๊บนึงมันน่าจะมันเหลือบ้างเปล่าวะเหี้ยไอ้เหี้ยเห็นแต่กระสุนทองวะ
โอ้ ผมทิ้งไว้ตรงไหนวะในตรงนี้เจ็ดสิบเลย
เออ
แต่บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยกระสุนเขียวเยอะเลยเดี๋ยวผมมาบ้านไว้ให้
เออเออ โอเคโอเคโอเค
มาติ๊กหนึ่ง ผมไปหารถมา
นี่ไงรถจิ๊บไว้ พี่กินลงตีสี่เหรอเนี่ยอาเธอร์สวัสดีครับ ปืนเคาะยิงง่ายสุดเหรอ มินิส่วนตัวพี่นะ เอาเหี้ยไว้สัตว์ ห่วย <laughs> ไอ้เหี้ยเดินไปไหนไกลอ่ะ
เฮ้ย มันลดร้อยอะพี่ในนั้นอะ
ไม่ร้อยไม่ร้อย น้องปีใหม่สวัสดีจ้า โหเดฟไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่าพี่ตายไปกี่รอบก่อนที่มึงจะเห็นเกมเนี้ย เกมนี้นี่ถือว่า comeback นะจ๊ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวไปเปิดห้องหลุมดีกว่า
เออ รถหมุนรถหมุน ขับเมา
ปูคาติจะเข้ามาเหรอเออเขาโพส spoil กันอะ คงมีแหละส่วนใหญ่ spoil หลุดมามันก็มีตลอดน่าจะมีนะ เอาไว้ไม่จอดเลยไว้ข้างบนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อโดนเจาะยาง
ได้
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
พี่
อะไรน้องโอ้ยของเยอะได้ไว้ใช้ได้เลยทีเนี้ย
เดี๋ยวผมวิ่งตามไป
เออ แบบควรค่าแก่การลงมาแล้วกัน
ที่ผมมาสโมกกันอะน่าจะเพิ่งบวกกันเสร็จ
เออ
มาแล้ว
โห เฟี้ยวเลยจ้า
ผมไม่เคยลงมาเลยว่ะในเนี้ย
เฮียถามจริง
<laughs> ผมไม่เคยลงเลย
ถามจริง ของอย่างเยอะเลยนะ
ไม่ค่อยรู้จุดเจอกุญแจไม่เก็บด้วย
โอ้น้องของมันต้องเก็บนิดนึงอะ
เนตอืม
รวยมากเลยนะมึง
หวาน
เฮ้ยรถส้มจอดอยู่ในบ้านนี้นี่ไว้ เฮ้ยเราเราขึ้นไปเล่นลานรถก่อนไปไว้ เนี่ยดักขอบวงฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยเล่น <coughs> เราไม่รีบ
โอเค
ปล่อยแม่งไฟไปก่อน
มันมีหมวกสามเลยพี่ในรูนะ
หูมีมันสุ่ม drop ไอ้เหี้ย ถือว่าแบบอันนี้ถือว่า full option อยู่ บ้านนี้มีคน พี่เจาะยางบ้านพวกนี้ อืมกูเจาะยางหมดละ
เออสวยไหม
ไปเจาะไปซะ จะได้ไม่ต้องเล่นเอ้ย ไว้แล้วรอนี่แหละแต่เราขึ้นไปเล่นตรงบ้านนี้ได้เว้ยเอ้ยไว้มันขับไปดูดิบ้านมีคนปะบ้านที่พี่ติ๊กอะ
เฮ้ยผมมี
ถ้าไม่มีสวยเลย
ได้ได้พี่
พี่เจาะยางให้หมดก่อน <laughs> ไม่เหลือยางแล้วเฮียรถแล้ว
บ้านตรงที่ผมติดใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่แล้วไอ้หลังนี้หลังนี้พอแล้วหลังแต่หลังนู้นถ้าได้ก็ไอ้เฮียเหมือนแชมป์แล้วนะ
อันนี้ไม่มีพี่หลังติ๊กพี่ไม่มีเดี๋ยวผมไปดูติ๊กผมอ่ะ
เออเออ กูดักแม่งก่อนอะเดี๋ยวมันต้องออกหมดเลยไว้ฟังกู ขับละเฮ้ยไอ้ไว้ที่นี้ขับมาทางทาง ทางข้างล่างนี้ลายนี้ไว้ขับไปหามึงอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยขับมานี่เราไว้อยู่นี่แล้วติ๊กส้มขับไปหามึงเลยไว้ขับไปหามึงเลย กูกำลังเติมกูกำลังเติม
ขึ้นบ้านกันแล้วกัน
เออมึงขึ้นบ้านแล้วยิงมันดิ บวกไปเลยนะถ้ามันที่มึงอะกูเอาให้ ไปปะไปหามึงวะ
เดี๋ยวทิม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 
เออกูกูมาโอเคมาให้เลยที่บ้านไหนไกลสุดเหรอ
โอ้คำหนีว่าคำหนี
โอเคโอเค
หนีลงใต้เนินพี่
เนินหน้าขวาขวามือพี่ใช่ปะ
ขึ้นไปละ
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นเขาไป
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเขานอกวงอะนะ อะไรของแม่ไว้สัส
นั่นเลย
กูก็รอบ้านกันแล้วอะไรของมันไว้เหี้ย งงเลยกู
พี่
นัวจัดตรงนี้เนี่ยมาเขาอยู่นี่ไว้ ตรงตีพี่เลย ส้ม ยิงไม่โดนวะ
แต่น้องหนึ่งตัวพี่มาแล้ว
เออ
เหลือหนึ่งเลยอุ้ยเหี้ย ไม่ใช่แค่มัน หนึ่งพี่ ผม ทำไม่ทันวะ ชุบ
ชิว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 
โดนสวน สองหัวเลยเหรอโอ้เกือบแตกเลยเก้า
ทำไปเลย มามามา
ออกมาก็ไม่กลัวเว้ย ไม้กูเปลี่ยนหมวกมา กูได้วงเหรอพี่ ไม่เสียงอะไรเครื่องบินเหรอ
เออใช่ เฮ้ย
นี่ตัวโดดลงมาพี่ข้างๆยินพี่มาผม
เออ
ในบ้านในบ้าน
พี่มาไป สอยสอยสอยเครื่องบินบินไป
น็อก
เครื่องบินระเบิดแล้ว ภูเขาล้มหนึ่ง
ไปพี่ ไม่มีรถด้วยเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตัวขับรถแล้วไอตัวขับเครื่องบินตายแล้ว
ไปพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เนินต่ำเนินต่ำ
ตายยิงจากไหนไม่รู้
ต่อไหม
โอ้
ตะมองให้ตะมองให้เห็นแล้วเห็นแล้ว
รอพี่หลังรถ
ตายแล้ว
น็อกสอง สวยพี่ ไปได้หมด
มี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 
หมวกแตก สุดยอด
มีโมเปลี่ยนอยู่นี่นะ
ไปพี่ไม่แบบ
เฮ้ยเขาต้องวิ่งลงไว้สมองอีนี้
ไปพี่
เฮ้ยผมว่าเนินใกล้เรานี่ วิ่งมาเราไว้นี่นี่นี่
มาผมตรง
ตัวนี้น้องตัวนี้
ที่ผมที่ผม หลังต้นไม้นี่เลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นิดหนึ่ง
อันนี้ตัวหนึ่ง
เอ้ย
จะล้มจะล้ม
ไม่พีคเลยว่ะแต่มันก็ต้องหนีวงมา
สโมกสโมก
สโมกปะ
เนี่ยต้นไม้นี้ตัวหนึ่ง น็อกตัวขวาน็อกเลยตัวซ้ายแล้วติ๊กส้ม
ไปพี่ ล็อกเดียว อืมผมเคาะ
ยี่สิบวิไว้ไว้
ผมวิ่งอ้อมไปยิงหลังมันแล้ว
เออ
ลองดู
ไว้จริงๆพี่ว่าเราต้องวิ่งลงเนินต่ำนี้แล้วรอไปเคลียร์ไอ้เฮียตี้นี้ว่ะเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาเว้ย ตายปะ
ไอพี่ตัวนั้นตายแล้วตายแล้ว
หมายถึงไอ้ตัวที่สองตายฮะ
นั่นต่ำไหนพี่ ใช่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 
เอ้ยเนินนี้เนินนี้วิ่งอยู่ติ๊กส้มพี่
เออตัวขับรถซ้าย
ล้ม
ไม่ดับใกล้เราแล้วเนี่ยพี่
เออใช่
อ๋อไม่ดับไม่ดับไปละ
ซ้ายไว้ กดให้อยู่กดให้อยู่เนินนี้เนินนี้นอกวงไว้นอกวงที่สองนอกวง
ไอพี่
ล้มแล้ว
สวย
นี่สโมองนี้ แล้วก็สโมองนั้น เดี๋ยวขวาป่ะไว้
น่าจะขวาพี่แล้วก็ตรงสโมกด้วย ตรงนั้นผมยังไม่ได้เช็ค
ตาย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 เพื่อขวา
ขวาโอ้โหสองตัวมันเนียนมาพี่ เฮ้ย
ว้าวมาดิสัส
สวย
ไอ้เหี้ยโคตรสึก
กดเอ๊ะเลย แชมป์ครั้งแรกกับพี่กีครับผม
ว้าวไอ้เหี้ย เฮียกลับมาแล้วเว้ยไอ้สัตว์ฮัลโหล Youtube ไอ้เหี้ยฮัลโหล
เอาแล้วไง
Youtube วู้ เฮีย เฮียสุดเลยนัดเดียวด้วยนะปืนกลกูเนี่ย ฮัลโหลแม่ผมออก Youtube หืม ไอ้ไว้เฮีย เฮียเกมนี้มาจัดน้อง
พี่กินเอาให้ไง
ไป
ขอยังไงได้อย่างนั้น
ไอดีผมครับสักพักโดนแน่ๆหา YouTube เดี๋ยวก็โดนแบนอีกเออแล้ว แล้วเฮียมันเท่ตรงไหนหรือไม่ไว้ไอ้เฮียช็อตที่กูสับนะกูน้อมแล้วกูยิงแม่งเม็ดเดียวไอ้เฮียตัวต้นไม้อะ
เออใช่ใช่
ไอ้เฮียเท่เลยช็อตนั้นโคตรเท่เลย